เทคโนโลยีด้านพลังงานทดแทน ส่วนมากเป็นเทคโนโลยีที่นำเข้าจากต่างประเทศ แต่วันนี้ เราจะไปดูการนำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้กับบ้านของเราได้อย่างเหมาะสม
หมุนติ้วติ้วขนาดนี้ไม่บอกก็รู้ครับว่าต้องเป็นพัดลม เฮ้ยไม่ใช่ กังหันแน่นอนเลยล่ะครับแต่แหม เห็นลมแรงสักขนาดนี้ผมละอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมบ้านเราถึงไม่ค่อยมีการนำพลังงานลมมาใช้เหมือนเมืองนอกเมืองนาเขาบ้างล่ะครับเนี่ย
เพราะในประเทศโซโซนยุโรปนะฮะแล้วก็หรือแม้กระทั่งอเมริกาเองนะฮะความเร็วลมเฉลี่ยในบ้านเขาเนี่ยอาจจะเกินประมาณสักสิบเมตรต่อวินาทีนะฮะก็คือความเร็วลมเนี่ยค่อนข้างที่จะแรง นะฮะแต่ลมในบ้านเราเนี่ยความเร็วลมเฉลี่ยเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรต่อวินาที ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเราเอากังหันลมจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยใบกังหันกับตัวระบบเนี่ยถูกออกแบบมาที่ความเร็วลมต่างต่างกันพอมาใช้กับความเร็วลมต่ำเนี่ย ตัวของกังหันก็ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าที่ความเร็วลมต่ำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวลมเนี่ยเป็นตัววัดในการใช้งานที่จะออกแบบกังหัน
อย่างนี้นี่เองอาจารย์วิรชัยจึงได้ออกแบบกังหันให้มีความเหมาะสมที่จะใช้งานกับลมอ่อนๆอย่างบ้านเราได้และยังเป็นกังหันที่ปรับหาทิศทางลมได้โดยอัตโนมัติจึงรับลมได้รอบทิศทาง ซึ่งการจะติดตั้งกังหันที่ไหนก็ต้องดูทำเลให้ดีก่อนนะครับ อย่างที่สระเก็บน้ำพระรามเก้าแห่งนี้นับได้ว่ามีความเหมาะสมคือเป็นที่ราบไม่มีสิ่งกีดขวางทั้งอาคารและต้นไม้ใหญ่ กังหันจึงสามารถรับลมได้ดีด้วยมาตรฐานความสูงของเสาที่ สิบสอง เมตรก็เพียงพอแล้วล่ะครับ เพราะถ้าเสาสูงเกินไปนอกจากจะสิ้นเปลืองแล้วยังอาจจะเลยจุดที่ลมพัดผ่านอีกด้วยครับแหมเห็นอย่างนี้ก็ใช่จะได้ไฟฟ้ามาใช้กันได้ง่ายๆนะครับเพราะของฟรีนะไม่มีในโลกครับจะใช้ทั้งทีก็ต้องลงทุนค่าติดตั้งและอุปกรณ์กันหน่อยละครับอ้าวและถ้าต้องจ่ายตังค์เยอะขนาดนี้มันจะไม่แพงกว่าก๊าซหรือน้ำมันที่เราใช้ใช้กันอยู่หรือครับ
ถามว่าใช้แก๊สใช้ดีเซลกับใช้กังหันลมอันไหนจะถูกกว่าถ้าคิดในทาง short term ก็คือระยะเวลาสั้นๆหนึ่งปีห้าปีสิบปีเนี่ยแน่นอนครับพลังงานที่ได้จากฟอสซิลทั่วๆไปเนี่ยถูกกว่าแน่นอนนะฮะแต่ถ้าคิดถึง long term อายุการใช้งานนานๆไม่สร้างมลพิษคิดต่อหนึ่ง unit ทางไฟฟ้าที่จะต้องเอาเงินเนี่ยไปดึงเอาตัวคาร์บอนไดออกไซด์กลับมาพื้นโลกอะไรต่างๆเนี่ยมันคิดเป็นมูลค่าคิดไม่ได้ นะฮะถ้าคิดสั้นๆเนี่ยเราแพ้นะฮะแพ้พลังงานที่ฟอสซิลแต่คิด long term คิดถึงผลกระทบโลกสะอาดอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีมูลค่าตัวนี้มากกว่าตัวของดีเซลหรือน้ำมันเบนซินน้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติ
แนวคิดดีๆอย่างนี้น่าส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานทดแทนกันมากๆนะครับเพราะไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อมในรุ่นเราแต่ยังหมายถึงลูกหลานในอนาคตด้วยล่ะครับอ้าวทีนี้บ้านใครที่อยู่ติดทะเลก็อย่ามัวนั่งตากลมเอ้ยตากลมหันมาติดตั้งกังหันเพื่อผลิตพลังงานไว้ใช้เองกันได้แล้วล่ะครับ
น่าสนใจไหมครับว่าแม้ความเร็วลมในบ้านเราจะไม่มากเท่ากับแถบยุโรปก็ตาม แต่เราก็สามารถพัฒนากังหันผลิตไฟฟ้าด้วยลมอ่อนๆได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน